ถึงแล้วนะฮะน้ำตกกะอาง
น้ำตกกระอางเดิมชื่อน้ำตกงูจงอาง เพราะสมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้มีงูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แต่หลังจากมีการปรับปรุงพื้นที่จนเป็นแหล่งท่องเที่ยว จึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นน้ำตกกระอางจนถึงปัจจุบันครับ
Okay.
เมื่อจอดรถแล้วเราจะเจอกับทางลงไปยังน้ำตกด้านล่าง โดยทางลงไปยังน้ำตกสามารถลงได้สองช่องทางคือ ทางด้านลานจอดรถจักรยานยนต์และทางด้านลานจอดรถใหญ่ครับ เมื่อลงไปถึงด้านล่างจะสังเกตเห็นแคร่ไม้ไผ่ตั้งอยู่ สามารถใช้บริการกันได้ โดยจะมีชาวบ้านคอยเก็บเงินค่าเช่าแคร่ตัวละห้าสิบบาทครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นสิ่งที่อยากทำอยู่แล้ว
อือฮึ
อยากทำมาตั้งนานแล้ว
ขับมอเตอร์ไซค์มานะ
ขับมอไซค์
มาเรื่อยๆ
ตั้งแต่อะไรวะ
ตั้งแต่ จี พี เอ็กซ์ Legend อะ
เออ ใช่ กี่ปีแล้วอะ
Legend สองร้อยนี่สามสามสี่ปีแล้ว
นั่นแหละ ก็เป็นสิ่งที่อยากทำอยู่แล้ว
อืม
ก็ปีหกเจ็ด
อืม
ก็ได้ทำ
เดี๋ยวได้ทำอะไร
ก็ถือว่าโอเค
เดี๋ยวได้ทำอะไรอีกเยอะนะ
เพราะงั้นเลยเหรอ
อ่า เราสายชิลอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเช้าออกเที่ยงไปถึงเย็นเย็นปุ๊บสองสามทุ่มกลับเงี้ย แต่วันนี้ ก็ดีนะ ได้ทำอะไรใหม่ๆมาน้ำตกกะอางหน้าโต้ลมมาก <laughs> หนีมาเร็ว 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 อันนี้เราแวะปั๊มเนาะ ปั๊มบางจากนะครับ ปั๊มบางจากเป็นจะเป็นทางกลับระหว่างนครนายกมาเส้นรังสิตนะครับ เส้นคลองธัญญะ ก็มันจะมีปั๊มปตท.อยู่ปั๊มหนึ่ง แล้วก็เลยมานิดนึงก็จะเป็นปั๊มบางจากนะครับ ดูบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ จะมีที่นั่งเล่นอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีนี่มีสระน้ำพุด้วยนะครับ มีน้ำพุ มีน้ำพุด้วย แล้วก็นี่จะเป็นสนามเด็กเล่นให้เด็กๆ เราไปดูกัน สนามเด็กเล่น อายได้ไร
เล่น ช้าค่ะ
ถูกไหม
หนูเป็นชิงช้า
ไปคนหนึ่งโอ๊ยชน อาชีได้ไร
เป็นชิงช้า
ชิงช้าหนุกเปล่า
ชิงช้าหนุก
โอ้ ว้าว ในช่วงเย็นๆคนแถวนี้ก็จะมานั่งเล่นกันนะ เต็มเลย ก็จะมานั่งเล่นกันเต็มเลยคนแถวนี้ ถือว่าเป็นที่เที่ยวใหม่กันละกัน เผื่อใครไม่รู้เนาะ ไปกลับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย